โกลด์เชฟ Member Club ชมรมคนหุ่นสวย ผู้หญิงทุกคนจะมีความกังวลเกี่ยวกับรูปร่างของตนเอง และต้องการลดความอ้วนไม่ว่าตนเองจะอ้วนจริงหรือไม่ คนที่ไม่อ้วนก็ยังอยากจะมีหุ่นสวยขึ้นกว่าเดิม ความกังวลนี้นำไปสู่การใช้ผลิตภัณฑ์เพื่อลดความอ้วน ซึ่งในบางครั้งมักจะไม่เหมาะสมสำหรับสุขภาพ เช่น ไปเน้นเรื่องการลดน้ำหนักแทนการลดไขมันส่วนเกิน และเป็นต้นเหตุของปัญหาสุขภาพ ด้วยหลักคิดนี้ คณะนักวิจัยนำโดยศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์วิริยะจิตรา จึงได้วิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ลดไขมันส่วนเกินจากผลกาซิเนีย แล้วขึ้นทะเบียนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตำรับแรกของประเทศไทย ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และจำหน่ายแพร่หลายทั้งในและต่างประเทศ ช่วยให้ผู้หญิงมีหุ่นสวยและมีสุขภาพดีตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
สูตรธรรมชาติที่คณะนักวิจัยของเราได้พัฒนาขึ้นมาเมื่อเกินกว่า สิบ ปีที่แล้วนะครับได้ผ่านการทดสอบใน สาม สถาบันทางการแพทย์ของไทย ว่าใช้ได้ผลปลอดภัยไร้ผลข้างเคียง ล่าสุดก็ได้มีการทดสอบในโรงพยาบาลอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับแล้วก็ยืนยันว่าได้ผลแน่นอน แล้วมีการนำเสนอผลการวิจัยนั้นผลการทดสอบนั้นในสภาโภชนาการคลินิกระดับโลกแล้วก็งานประชุมโภชนาการนานาชาติที่เวียนนาด้วย นอกจากนี้แล้วก็มีการพิมพ์เผยแพร่ผลงานวิจัยผลการทดสอบนั้นในวารสารนานาชาติตามหลักวิทยาศาสตร์สากลนะครับ การลดลงของไขมันส่วนเกินตามส่วนต่างๆของร่างกาย ก็ปรากฏชัดเจนนะครับตรงไหนที่มีไขมันส่วนเกินมากก็ลดไปมากนะครับส่วนเกินน้อยก็ลดไปน้อยนะครับที่เห็นชัดๆที่ผมก็จะสรุปให้เห็นเด่นๆก็คือว่าที่เอวเนี่ยฮะที่เอวซึ่งเป็นส่วนที่พวกเรามักจะกังวลที่สุด สามารถลดไปถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเพียง สอง เดือน ส่วนที่สะโพกก็ประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้นแขนนะฮะต้นแขนลดไปถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ได้ เวลาที่เรายื่นแขนออกไปที่มันห้อยย้อยเนี่ยครับไอ้ตรงนั้นลดไปถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับในเวลา แปด สัปดาห์ไอ้ใต้คางครับที่ใต้คางเนี่ยที่เป็นเหนียงย้อนลงมานะครับก็ลดลงได้ชัดเจนนะครับส่วนต้นขานะฮะที่เราทดสอบก็พบว่าลดลงไปประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรามีความภาคภูมิใจในผลิตภัณฑ์นี้นะครับเพราะสูตรนี้ได้มีการจำหน่ายไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด ประเทศทั่วโลกคือปัจจุบันเนี่ย คนอยากจะลดความอ้วนคนก็กลัวว่ากินเหมือนกับกินยาหรือเปล่ามีผลข้างเคียงหรือไม่มีภาวะเครียดต้องอยู่ใน กฎในเกณฑ์นะเราบอกว่าผลิตภัณฑ์ของเรามันเป็นผลิตภัณฑ์ธรรมชาตินะ เข้ากินเข้าไปแล้วก็ไปทำงานกับร่างกายของเราแบบธรรมชาติเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะให้คนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ลดสัดส่วนของเรา มีความสุขจากการใช้สบายๆอยากจะกินอาหารก็กินเป็นอาหารอยากจะกินเป็นน้ำก็กินเป็นชนิดน้ำอยากอยากจะกินแคปซูลเพื่อให้สะดวกก็กินเป็นแคปซูลอยากจะชงเข้าไปในกาแฟเข้าไปในชาหรือเข้าไปในก๋วยเตี๋ยวก็ทับรับประทานได้นะครับก็เป็น ก็เป็นความสบายๆซึ่งเกิดจากการลดสัดส่วนนะครับเพราะนั้นเราก็เลยตั้งชมรมคนหุ่นสวยขึ้นมาเพื่อให้เกิดการสร้างสังคมของคนที่ร่วมกันมามีหุ่นสวยนะครับแล้วเราก็จะได้ร่วมกันเพรียวทั้งแผ่นดิน
ค่ะ ก็เป็นคนรักสวยรักงามนะคะ ก็จะสรรหาสิ่งที่ ช่วยในเรื่องของทำให้ตัวเองดูเพรียว คือไม่ให้ใส่กางเกงแล้วรู้สึกว่ามันตรงนี้ปริ้นตรงนี้ปูดนะคะ ก็จะ ก็คือจะสรรหาเรื่อยไป ถ้าตอนที่อ้วนสุดก็หก หกสิบห้า อึดอัดค่ะ อึดอัด อึดอัดที่ใส่กางเกงแล้วไซส์เขามาตรฐาน แต่เราทำให้เขาไม่มาตรฐาน <laughs> แล้วมันก็เสียทรง คือใส่ยังไงมันก็ดูไม่สวยหนึ่งแหละมาแก้ก็ช่วงเอวช่วงอะไรมันก็จะดูเปลี่ยนเปลี่ยนไปนะคะ อย่างซื้อรีวายมาอย่างเงี้ยก็ ก็ต้องทำการชำแหละทุกตัวค่ะ เราก็รู้สึกอิจฉามาก อิจฉาผู้หญิงที่เขาแบบ ขาสวย เอวสวย ซื้ออะไรก็ใส่ได้อะราคาตามตลาด สองเก้าเก้า สามเก้าเก้า คือเขาใส่ได้อะค่ะ แต่เราต้องแบบ คือต้องสิ้นเปลืองมากกว่านั้นเดินที่คือไปด้วยกัน แต่ซื้อด้วยกันไม่ได้ ใส่ด้วยกันไม่ได้ อย่างเงี้ยค่ะ อ่า มั่นใจโกลด์เชฟ เนื่องจากว่าเรา อ่า รู้จักผลิตภัณฑ์บิมนะคะ จากท่านศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์ ก็คือประทับใจในตัวผลิตภัณฑ์ Operation บิม ซึ่ง เด่นชัดเจนมากในในวงการสุขภาพใช่ไหมคะ เราก็ประทับใจสินค้าตัวนั้น แล้ว วันหนึ่งก็ได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ แล้วบอกว่าเป็นของท่านศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์ เราก็เกิดความมั่นใจทันที เกิดความมั่นใจว่าตัวนี้แหละต้องทำให้เราผอมได้ เพราะว่าสินค้าบิมเขาเขาโอเคมากๆ เขาดีมากๆ แล้วก็ดังมากๆนะคะ เราก็อืมต้อง ต้องทานแหละค่ะ การใช้ก็ ในชุดเดือนแรกนะคะ เห็นผลตั้งแต่เดือนแรกนะคะ ที่ทานก็ทานแคปซูล อยากเร็วนะคะ อยากเร็วคือท่านท่านอาจารย์ท่านบอกว่าให้ทานเป็น แคปซูลสองนะคะ ตอนเช้าแล้วก็เที่ยงสองแล้วก็เป็นตัวชงดื่มตอนเย็นสองใช่ไหมคะ แต่คือเรารู้สึกว่าเราเราเครียดกับปัญหานี้มานานและอยากให้มันโอเคเร็วๆ แล้วก็คิดว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ยังไงท่านศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์ทำต้องปลอดภัยอยู่แล้วใช่ไหมคะ เราคิดได้ตรงนี้ก็อัดไปค่ะ เช้าสามกลางวันสามแล้วก็ตัวชงดื่ม รู้สึกว่ามันเบาเนื้อเบาตัวนะคะ รู้สึกว่า เสื้อผ้าที่เราใส่ที่มัน ที่ตัวที่เราใส่อยู่บ่อยๆเนี่ยค่ะ มันใส่ง่ายขึ้นมันคล่องมันหลวมมากขึ้น เรารู้สึกว่าเราทานได้เหมือนเดิม แต่ทานได้น้อยลง คือเรายังมีการหิวเหมือนเดิมอ่าแตกต่างจากผลิตภัณฑ์ตัวอื่นที่เราเคยทานคือไม่รู้สึกหิว ไม่รู้สึกหิวแล้วแต่ว่าทำให้เราเหนื่อย เราเหนื่อยเราจะรู้สึกว่าเรา เราทำงานไม่มีชีวิตชีวาทำงานไม่สดชื่น ไม่กระปรี้กระเป๋าค่ะ กับตัวโกลเชฟเนี่ยเราทานแล้วเรารู้สึกว่า เราหิวเป็นปกติทานได้เป็นปกติ แต่เราก็มีคนทักรอบข้างว่าทานได้น้อยลง อ่ะอย่างไปทานก๋วยเตี๋ยวกับเพื่อนอย่างนี้นะคะ มันเหลือทั้งที่ปกติไม่เคยเหลือ ใช่แต่เรารู้สึกว่าเราเราอิ่มแล้วอ่ะเราทานไม่ได้แล้วนั่นแหละค่ะ คือไม่ทำให้เราเหนื่อย ไม่ทำให้เรารู้สึกว่ามันเรากำลังลดน้ำหนักอยู่ ไม่ทำให้เรารู้สึกแบบนี้เลย ก็อยากให้คนที่ สนใจรูปร่างตัวเอง อยากให้ตัวเองดูดีนะคะ อยากให้ตัวเอง คือไปไหนมาไหนแล้วมีคนทักว่าเออไม่แก่นะ ไม่อ้วนไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ เข้ามาร่วมชมรมนะคะ เข้ามาปรึกษาเข้ามาพูดคุยกันได้ ว่ากินยังไงทานยังไงใช้ยังไงนะคะเอ่ออยากทราบถึงความปลอดภัยหรืออะไรยังไงก็มั่นใจท่านศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์ได้ เพราะ กิ่งว่าทุกคนนะคะที่จะทานตัวลดน้ำหนักเนี่ยเขาจะคำนึงถึงอันดับแรกคือปลอดภัยหรือเปล่า อ่ะอันนี้เอาเอาตัวเองเป็นมาตรฐานนะคะ ส่วนได้ผลหรือไม่ได้ผลนั้นก็ก็ค่อยว่ากันอีกที แล้วก็อยากชวนคนที่มีปัญหานะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะ มาทดสอบผลิตภัณฑ์ตัวนี้กันนะคะ เหมือนกับสโลแกนที่ทางชมรมเขาตั้งไว้ว่าเพรียวทั่วแผ่นดินใช่ไหมคะ <laughs> นั่นแหละค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ตุ้ยนะคะ ชื่อจริงก็ณัฐวรรณแก่นจันทร์ค่ะ เราเป็นคนตัวกลม <laughs> ตัวกลมใช่ไหมคือถ้าเราทานอะไรนิดหน่อยเนี่ยท้องกับสะโพก เอวเล็กนะคะ เอวยี่สิบสองเอวยี่สิบสี่นึกออกไหมคะเอวยี่เหมือนแม่เหมือนแม่มดตะนอยอะไรอย่างเงี้ยคือ เวลาที่เราหาเสื้อผ้าใส่เนี่ยคือเอวเราได้อะแต่สะโพกกับหน้าท้องเราไม่ได้ คือในเรื่องของการทานเนี่ยเราจะกลัว เพราะว่าทานไปแล้วบางคนเราเห็นเขาทานกันมานะคะหลุดทานมากกว่าเดิมหลายเท่า ซึ่งจากก่อนทานก็ตัวตัวอ้วนอยู่ตัวใหญ่แต่พอทานลงไปก็ตัวเล็ก ในขณะประมาณเดือนหรือว่าสักครึ่งเดือนหกเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวเขาเล็กแต่พอหลังพอหลังจากนั้นเขาไม่ทานต่อเนื่องก็จะบวมตัวใหญ่ขึ้นมาหลายเท่าอย่างเงี้ยเราก็กลัวถูกไหมคะเห็นซ้ำเห็นซากอย่างเงี้ยก็คือหลายๆคนบอกอุ๊ยทานแล้วก็ไม่ได้ตอบโจทย์แต่ว่าช่วงทานก็จะลดลงไปแต่ทีนี้เราก็กลัวว่าเอ้ยช่วงที่เราทานเนี่ยมันจะมีผลกับระบบร่างกายเราหรือเปล่า ในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ค่อยกล้าสักเท่าไหร่แต่พอมาศึกษาข้อมูลดู ก็เริ่มจากเรื่อง Operation บิม นะคะ นะคะก็มา meeting มาศึกษา จาก การวิจัยงานวิจัยของท่านท่านศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์เนี่ยก็ ชอบอยู่ ข้อก็คือว่าหนึ่งเป็นงานวิจัย แล้วก็วัตถุดิบที่นำมาก็คือเป็นสกัดจากพืชธรรมชาติ ซึ่งซึ่งคัดสรรมาอย่างดีแล้ว แล้วก็เหมาะเหมาะกับ คือเป็นอาหารของเราเนี่ยแหละ แต่เรากินตามสัดส่วน ที่ที่อาจารย์ที่ที่เขาแนะนำมานะคะ ก็ก็ได้ลองใช้ ตัวแรกก็คือ Operation บิม รู้สึกว่าชอบ แล้วก็เรามีความสุขมากขึ้น ไอ้บางบาง ตรงนั้นคือบางส่วนเนี่ยเราไม่ได้คิดว่ามันจะเพียวบางไปได้ แต่มันก็อยู่ในขบวนการของการเเขาเรียกว่าการเผาผลาญถูกไหมคะเราก็เริ่มเริ่มศึกษาแล้วก็เข้าใจแล้วก็มั่นใจที่จะทานตัวนี้ค่ะ ก็คือโกลด์เชฟเนี่ย ตัวนี้ก็คือทาน สามแคปซูล เช้ากับกลางวันนะคะ
เช้าสาม
เช้าสามกลางวันสามแล้วก็ตอนเย็นก็จะเป็นชงนะคะสองสองซอง คือเริ่มเริ่มเห็นชัดเจนค่ะจากเสื้อผ้าเดือดร้อนเลยทีนี้มันจะเหี่ยว <laughs> คือเสื้อผ้ามันจะหลวมอะค่ะ ปกติมันจะแน่นใช่ไหมคะหรือไม่ก็คับนิดนึงจะแน่นนะคะทีนี้ว่าเราเราทานไปประมาณเดือนกว่าเนี่ยเสื้อผ้าที่เคยใส่อย่างเช่นยีนที่เคยใส่ไม่ได้เลยเนี่ย พอใส่ได้บ้างแล้วแล้วพอหลังจากทานไปแล้วประมาณเดือนเนี่ยเสื้อผ้ากางเกงเนี่ยมันจะหลวม ถ้าเราทานเยอะมาตั้งแต่ตอนแรกแล้วเนี่ยมันก็เกิดการสะสมถึงเราจะทานน้อยลงหรือเราออกกำลังกายมันก็ช่วยได้เล็กน้อยแต่พอมาทานตัวนี้มันจะเพิ่มในเรื่องของการเผาผลาญมากขึ้นถูกไหมคะเราก็จะมีตัวช่วยที่ที่ดีขึ้นนะคะเราไม่ต้องไปอะไรกับกับชีวิตมากมายทานปกติใช้ชีวิตปกติเพิ่มการออกกำลังกายแล้วก็อาหารก็คืออิ่มพอดีแล้วก็หยุด ก็อยากจะเชิญชวนทุกๆท่านเข้ามาร่วมชมรมกับพวกเราก็คือชมรมคนหุ่นสวยนะคะซึ่งท่านอาจารย์เนี่ยท่านศาสตราจารย์ดรพิเชษเนี่ยท่านมองมองไกลในเรื่องของไม่ใช่ว่าสวยอย่างเดียวแต่ท่านมองในเรื่องลึกถึงสุขภาพด้วยเพราะที่ที่ทานเนี่ยจริงๆแล้วก็เกิดจากแรงบันดาลใจแล้วเกิดจากความเชื่อมั่นศรัทธาในเรื่องของ Operation บิม ค่ะทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนแล้วก็ทำให้ระบบต่างๆเราดีมากขึ้น ผิวพรรณผิวพรรณก็สวยขึ้นนะคะ